สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับไทยโพสต์พาดหัวข่าวแบบนี้นะครับบอกว่าโบซัด เสนอชื่อเดิมซ้ำๆไม่รู้จบ ทั้งที่คาดการผลได้อยู่แล้วก็เหมือนกับเอาแนวประชดประชันมาทำในสภา เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับนางสาวณัฐฐามหัทธนาหรือว่าโบ ได้โพสต์ Facebook นะครับโดยบอกว่าอย่างนี้ครับ สมาชิกรัฐสภาเสนอยติโหวตพิธาซ้ำได้กี่รอบนี่เป็นหัวข้อที่เธอตั้งเอาไว้นะครับ เนื้อหาใจความนี่เธอเริ่มต้นอย่างนี้ครับเธอบอกว่าการเสนอชื่อให้มีการลงคะแนนเลือกบุคคลผู้สมควรดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีซึ่งจะต้องมีผู้ยกมือรับรองตอนเสนอต่อประธานถือเป็นยติ และถ้าหากว่าจะเสนอซ้ำเดิมในสมัยประชุมเดียวกันเนี่ย ต้องแสดงเหตุผลกับประธานด้วยว่าเหตุการณ์ได้เปลี่ยนไปจากเดิมอย่างไรจึงจะเสนอซ้ำได้นะคะ ซึ่งประธานก็จะใช้วิจารณญาณในการวินิจฉัยว่าสมควรอนุญาตหรือไม่ตามข้อบังคับการประชุมข้อที่ 41 เหตุผลของข้อบังคับนี้เนี่ยก็เพื่อป้องกันการเสนอยติซ้ำๆโดยไม่มีเหตุอันควรในสมัยประชุมเดียวกัน ซึ่งจะทำให้เสียเวลาสภาในการเดินหน้าเรื่องอื่นๆต่อไปดังนั้น การพิจารณาเรื่องนี้ ต้องดูความสมเหตุสมผลโดยคำนึงถึงประโยชน์ของส่วนรวมเป็นหลัก การจะเสนอชื่อเดิมซ้ำๆไม่รู้จบทั้งที่คาดการผลได้อยู่แล้วเนี่ย มันก็เหมือนกับเป็นการเอากิจกรรมแนวประชดประชันมาทำกันในสภาด้วยต้นทุนของคนทั้งประเทศเลยนะคะ ในขณะที่ยังมีตัวเลือกอื่นๆที่ประชาชนเลือกมาให้เสนอได้เหมือนกันแค่ของเพื่อไทยก็รอเอาไว้ตั้ง3คนแล้วนี่คะ